สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ยุวดีนะคะ อยู่เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานครคุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุงนะคะซิ่นตีนจกผ้าซิ่นตีนจกสวยๆคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายสายน้ำสวยพรีเมียมมากๆนะคะ เลือกใช้นะคะบอกว่ารับสีแดงชอบสีแดงเนาะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ สั่งตัดตัดรอบแรก ตัดครั้งแรกเลยนะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าแบบว่าโทรมานะคะ ไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่มีอะไรเลย แต่ดูทุกๆวันทุกๆครั้งเนาะวันนี้บอกว่ารับผ้าซิ่นตีนจก รับผ้าซิ่นตีนจกสวยๆคุณลูกค้าคะผืนนี้สีแดง ผืนนี้สีแดง ผ้าที่เรานำมาตัดก็คือผ้าผืนนี้นั่นเอง ผ้าที่เรานำมาตัดก็คือผ้าผืนนี้นั่นเอง คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดได้ ไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ใช่ปัญหาคุณลูกค้าขาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าคุณลูกค้านะคะ ต้องการให้นุ่มตัดผ้าถุง เลือกใช้เป็นผ้าซิ่นตีนจกสีแดงนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำสีแดง คุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงสวยมากๆ ราคาค่าผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ถ้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงแบบนี้ เลือกตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แจ้งแค่รอบเอว รวมไปถึงความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าบอกว่า รอบเอวสามสิบหกนิ้ว ความยาวสามสิบนิ้วได้เลยจากคุณลูกค้าขาด้านในนะคะ คุณลูกค้าขาก่อนตัดก่อนตัดนะคะ ก่อนตัดก่อนเย็บนะคะ คุณลูกค้าขาทางร้านก็จะอัดผ้ากาวเต็มๆผืนแบบนี้ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้าบอกว่าติดตะขอรอบเอวสามสิบหกนิ้วได้เลยค่ะ ติดตะขอรอบเอวสามสิบหกนิ้วนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ตัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดให้เรียบร้อยเลยคุณลูกค้าขารอบเอวสามสิบหกนิ้วเนาะคุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะตะขอชุดที่สองก็จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบนิ้ว ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบนิ้วสำหรับความยาวของผ้าถุงเหมือนที่นุ่มบอกไว้ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะชอบนะคะ ใส่ความยาวกระโปรง ความยาวผ้าถุงใส่ที่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ ถ้าเป็นนุ่มนะนุ่มก็จะใส่รอบเอวสามสิบใช่ไหมนี่เลยคุณลูกค้าขาเราก็ป้ายได้เลยนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ข้อดีเลยคุณลูกค้าขาข้อดีของผ้าถุงรุ่นนี้ ไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเราก็สามารถขยับตะขอได้เลย เราก็สามารถขยับตะขอได้เองเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้านะถ้านุ่มใส่ถ้าเป็นรุ่นนี้ถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้ ความยาวผ้าถุงสามสิบห้านิ้วนุ่มก็ใส่ได้นุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเนาะแต่คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเคยใส่ความยาวที่ความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงเคยใส่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยอย่าลืมนะคะรอบเอวเท่าไหร่ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาเราอัดผ้ากาวเต็มผืนก่อนตัดนะคะคุณลูกค้าขาก่อนลง pattern เราจะอัดผ้ากาวเต็มผืนก่อนผ้าของเรานะคะมีความเรียบเนียนสวยงามเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาเวลาเราอัดผ้ากาวออกมาแล้วผ้าจะสวยมากๆผ้าจะสวยมากๆคุณลูกค้าขาตัดเย็บแล้วพรีเมียมแบบนี้เลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะ จะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์รวมไปถึงนะคะแจ้งรายละเอียดต่างๆหรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจนะคะอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเองอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาค่าผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่เลยค่ะที่คุณพี่ยุวดีนะคะเลือกซื้อก็จะเป็นนะคะผ้าผืนนี้แล้วก็บอกว่าให้ตัดผ้าถุงให้ด้วยคุณลูกค้าขายินดีค่ะคุณลูกค้าขาถ้าชอบสวยถูกใจเดี๋ยวเรามาสั่งตัดเพิ่มเติมกันนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมมัดหมี่ลายสายน้ำใช่ไหมคุณลูกค้าขาแล้วก็บริเวณตีนซิ่นตรงนี้นะคะเป็นตีนจกสวยงามมากๆเป็นตีนจกสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดได้อยากตัดเป็นกระโปรงนะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงนะคะทรงสอบแบบนี้นะคะทรงสอบยาวเนาะหรือว่าจะเป็นทรงสอบสั้นคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งความยาวของกระโปรงแจ้งความยาวของผ้าถุงเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงหางปลานะคะสั่งตัดได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นทรงเอบานแบบนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะให้นุ่มตัดให้นะคะคุณลูกค้านะมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทค่ะอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้ก็สวยผืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันพิเศษนะคะที่ทางร้านนะคะจัดทำนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สีนี้ก็สวยคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบความคลาสสิกนะคะชอบแบบว่าเป็นสายชิลสายธรรมชาติคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเปลือกไม้ก็สวยสีน้ำตาลเปลือกไม้ก็สวยไม่แพ้กันเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทสวยพรีเมียมแบบนี้เลยสวยพรีเมียมแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้แหละค่ะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้นุ่มแนะนำให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ดีเข้าทรงสวยมากๆนะคะผ้าไม่หนาไม่บางจนเกินไปผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะคุณลูกค้าขาพอดีใส่มากๆเลยนะสวมใส่ได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาตัดติดตู้ไว้นะเทศกาลงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขารวมไปถึงเทศกาลบุญกฐินที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเพราะว่าออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนาะคุณลูกค้าขาเทศกาลงานบุญนะคะสวมใส่ผ้าถุงนุ่งซิ่นนะคะไปทำบุญนะคะคุณลูกค้าขาเข้าวัดทำบุญกันเนาะคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนแนะนำสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงผืนนี้สวยมากๆคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะคุณลูกค้าขาทอเครื่องพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายสายน้ำผ้าซิ่นตีนจกผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะผืนนี้สีม่วงสวยพรีเมียมมากๆเลยให้นุ่มตัดให้ให้นุ่มตัดให้ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือกระโปรงวันนี้นุ่มจัดราคาดีมากๆคุณลูกค้าคะโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทลดพิเศษสุดๆจากปกติ หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้มีผ้าถุง อยากให้คุณลูกค้าได้มีกระโปรงอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งงานผ้าไทยนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่ตั้งใจนะคะ ที่ตั้งใจอยากให้คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดไว้คุณลูกค้าคะจะได้ใส่ร่วมงานบุญนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ร่วมงานบุญงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่ง รวมไปถึงเทศกาลบุญกฐินคุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้านะคะ มีผ้าถุงสวยๆได้ใส่ วันนี้ทางร้านจึงจัดโปรโมชั่นลดพิเศษสุดๆ คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะ จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณลูกค้าขาเลือกช็อปผ้าได้เลยนะคะ สั่งได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าผืนนี้สีม่วงค่ะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเปลือกไม้ นะคะ คุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย อยากให้ตัดให้ อยากตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าจะได้มีผ้าถุงสวยๆไว้ใส่คุณลูกค้าคะเป็นงาน pattern อีกหนึ่งรูปแบบ คุณลูกค้าเห็นที่นุ่มสวมใส่ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ยุวดีนะคะ อยู่เขตบางคอแหลมนะคะ กรุงเทพมหานครคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาตัดเย็บออกมาแล้วสวยเห็นไหมที่นุ่มบอกว่าสวยง่ายๆ เพียงแค่อัดผ้ากาวเต็มผืนแล้วตัดได้เลยคุณลูกค้าขาตัดวาง pattern ได้เลยแล้วเย็บได้เลย คุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้นะคะ คุณพี่ขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราคุณลูกค้าขาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าต้องการสินค้ารุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่แค่นั้นเองขอบพระคุณมากๆคุณพี่ยุวดีขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวใส่สวยถูกใจเดี๋ยวโทรมาสั่งตัดเพิ่มเติมนะอย่าลืมกดไลค์ให้นุ่มทุกๆคลิปด้วยนะ